เริ่มแล้วครับ แม่ผู้นำของเราคัดถูกก็ด้วยนะกรรมการวัดเรา เนี่ยด้านหลังเป็นมหาเจดีย์สแตนเลสแม่ สวย
แหมถ่ายเก่งจัด
อ่า แม่แม่ พี่น้องเรามากันเยอะมากกว่านี้เช้าเช้าอากาศหนาว รับลมหนาวพอดีเลย เป็นวันแรกเลยนะที่หนาววันนี้หลังจากร้อนมาหลายวัน ท่าน มนต์ครับสาธุสาธุ สาธุกับทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาชมวิดีโอชุดนี้เป็นการตักบาตร นะครับพระคุณเจ้าที่มาธุดงค์ เพื่อไป กราบพระพุทธบาท สมัยธรวดีแล้วก็ ต้นโพต้นศรีมหาโพธิ์ ของพระคุณเจ้า จากหลายอารามด้วยกันแล้วก็เป็นพระภิกษุใหม่ ก็มี นะนี่ สาธุกับทุกท่านด้วยครับ ที่ร่วมบุญมานะครับสำหรับทุกท่านด้วย พี่สุดาก็ เป็นเจ้าภาพหมูแดงด้วยนะครับ สุดาเจริญสุขนะครับก็ แล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับ โอ้นี่นี่ การตักบาตร พระคุณเจ้าที่เดินธุดงค์ ก็จะสิบห้าวันนะครับเริ่มจากวันนี้เป็นวัดแรกวัด หัวสวน แล้วก็จะเดินทางต่อไปวัดจุกเชอ นะครับวัดจุกเชอหนึ่งคืนไปวัดเสาชะโงกอีกหนึ่งคืน นะพรุ่งนี้คืนนี้อยู่ที่วัด จุกเชอนะครับวันที่เก้าใครจะไปสวดมนต์เย็นก็เชิญนะครับ สวดมนต์ก็ประมาณชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงนะครับ คืนที่สวดกันที่วัดหัวสวนโอ้เรียกว่าได้อิ่มบุญกันเต็มที่เลย จากนั้นก็จะวันที่ สิบพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้วันที่สิบก็จะไปที่วัดเสาชะโงกอืมวัดเสาชะโงกก็ไปสวดมนต์เย็นกันต่อแล้วก็ทำวัดเช้าด้วยนะครับ โอ้พอไปวัดเสาชะโงกสิบเอ็ดไปวัดบางกะพ้ออย่าลืมไปนะครับสิบสองไปวัดโพครับสิบสองไปวัดโพ โอเคครับผม เดี๋ยวต่อนะฮะเดี๋ยวต่อคลิปสอง